I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนั้นก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอนPGนะครับเนาะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมใหม่ของค่าย PG นะครับนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับก่อนอื่นใครที่รับชมคลิปนี้เนาะผมขอคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับนะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยเด้อเต็มกาลาเบลไปเด็กวัยรุ่น เพราะใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูของค่าย PG นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะอยากดูเกมอะไรนะครับคอมเมนต์มาเลย วันนี้ก็พาทุนมา500นะครับผมก็จะไป bet 20ไปเลยแล้วกันนะฮะไป ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นเกมใหม่เนาะของค่าย PG นะครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้ว้าวตรงนี้สวย โอเคไม่มีตัวคูณนะครับ อ่ะไปดูกันต่อนะครับผม เหมือนจะหน่วงหน่วงด้วยนะวันนี้ไม่รู้เป็นไรนะ อ่ะโอเคเต็มกาลาเบลไปดิ ก็อย่าลืมนะครับขอคนละ1ไลค์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับเนาะก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับ scatter ก็จะเป็นตัวสีทองอย่างนี้นะเขียนว่า scatter เลยนะครับ โอเค ก็มันจะมีตัวคูณแล้วก็ขยับขึ้นตาม combo ด้วยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ อ่ะโอเคไปดูกันต่อ อุ้ยดูวายมาโอ้โหเต็มกาละอุ้ย680เลยนะครับ โอ้โหเอาเรื่องวายมาเอาเรื่องนะฮะวายมาถือว่าขยันจัดนะครับโอเคเต็มกาลาเบลนะครับนะ โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ วายมาแบบเต็มสูบนะครับมาเมกะนะครับอ่ะไปดูกันต่อ เอาสวยงาม สวยไปดิวายมาอีกแล้วนะครับนี่เป็นไงเป็นไงอุ้ย6คูณ1อุ้ย เฮ้ยเอาเรื่องนะครับเป็นไงยังไม่หยุดยังไม่หยุดคูณ10ไปแล้วนะครับ โอ้โห เอาเรื่องจัดนะครับผม <laughs> เฮ้ยมาว่ะ ทุน500นะครับนะเดินเบท20นะครับ โอ้ยดอกนี้900กว่านะครับเอ้าเต็มกาลาบิลนะครับนะ อ่ะขึ้น30ไปเลยนะครับไป เฮ้ย free spin มาหรือเปล่านะครับจังหวะนี้ มาเรียบร้อย โอ้โหทุกคนได้ free spin เฉยนะครับจังหวะนี้อ่ะโอเค พิมพ์พร้อมกันว่าเต็มกาลาเบลนะครับนะ <laughs> เอาเรื่อง มาดูกันนะครับว่าใน free spin จะแจ่มหรือเปล่านะครับเนาะ ข้างนอกก็แตกโหดนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ เอาเลย10เต็ม10นะครับมือ8คูณ6 4 8ไปดิ ไหลรัวๆไปมากล่องสมบัติยกหนึ่งเพียงโอ้โหบักปอบเงยไม่มา นี่เป็นงานเราสวยครับ สวยฮะ แล้วก็ตัวคูณก็จะไม่ลดด้วยนะทุกคนนะมันจะคูณค้างไว้เลยนะ อย่างนี้ก็เต็มสูบนะครับ <laughs> นี่มาอย่างนี้ก็เต็มสูบนะครับผมเอาเรื่องนะฮะ โอ้โหเริ่มจะว่าวรัวๆนะครับจังหวะนี้ เฮ้ยขอเดี๋ยวเด็ดๆสักดอกเลยเฮ้ยบักปอบเงย ขอสักดอกดังเงอเด็ดๆหน่อย อันแน่เหลี่ยมจัดนะครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เจอเหลี่ยมเฉยวายไปไหนหมด โอ้โหโอเคเรียบร้อยนะครับเบส30นะครับก็ได้มา เท่าไหร่400กว่าใช่ไหมเมื่อกี้462นะครับอ่ะโอเค โอ้โหถือว่าเค็มนะ เบส30เราซื้ออุ้ย2,250นะทุกคนถ้าซื้อนะ อ่ะไปจัดเลย มันจะเกลืออะไรขนาดนั้นวะ <laughs> เฮ้ยซื้อ 2,000 กว่านะครับ 2,250 นะครับนะสำหรับเบส30นะฮะ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนาะผมขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตามคลิปต่อๆไปนะครับ อ่ะโอเคก็ได้มา4 scatter นะครับนะก็ได้มากี่หมุนว่า12หมุน เอาทำไมหมุนอ๋อ ตกใจหมดนึกว่าหมุนฟรีที่เหลือ0เมื่อกี้ <laughs> เฮ้ย จะว่าวรัวๆอย่างนี้ไม่ได้นะบอกบอบเลยดูมัน โอ้โห ซื้อมาอย่างเค็มนะครับข้างใน ข้างนอกผมว่าน่าจะแตกโหดกว่านี้นะครับนะ โอเค โอ้โห20อุ้ย อุ้ยเอาเรื่องนะครับ คูณ20ไปแล้วนะครับจังหวะนี้เนาะเต็มกาลาบิลเนี่ยครับผม รางวัลเมกานะครับไม่น่าจะซุปเปอร์นะซุปเปอร์เปล่า อุ้ยซุปเปอร์นะครับ โอ้โหซื้อไป 2,000 กว่า บักปอบมึงเอ้ยขออีกดอกนึง โอ้โห อุ้ยสวยสวย สวย เฮ้ยสวย มาบก็ไปได้อยู่นะครับเจช่องสองมาลูกพ่อ ยาวไปครับผมมาบก็ให้ เฮ้ย ซ้อนมาหน่อยถ้าซ้อนมาเนี่ยเต็มการาเบลนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ซ้อนหน่อยปักปอมึงเอ้ย <laughs> ซ้อนซ้อน โอเค โอ้โหซ้อนเฉยนะครับ โอ้ยเอาเรื่องนะครับเป็นไง บอกแล้วว่ามันต้องเต็มการาเบลนะครับผมทุกคนโอเค ก็อย่าลืมนะสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ใครอยากดูเกมอะไรนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูนะฮะโอเคไหม2,000หวานหวานเจี๊ยบนะครับบวกมา12หมุนเฮ้ย เอาเรื่องนะครับ ซื้อเองนะครับผมไม่ฟรีนะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าวเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่ามัน ว่าวเยอะเหมือนกันนะครับนะว่าวเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้นะ ถึงจะได้12หมุนก็จริงนะครับมันก็มีโอ้โหว่าวเยอะดู โอ้ย โอ้โหคือฟรีซ้อนนะเนี่ย โอ้โห อะไรวะ โอ้โหเกินไปวะนะ สวย20คูณ30ไป อุ้ยถือว่าไหลอุ้ยไหลไหลรัวๆนะครับทุกคนเอาเรื่อง เขาถือว่าได้อยู่นะครับนะแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับก็ถือว่าว่าวเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้นะว่าวเยอะเหมือนกันนะครับถือว่าเราจะได้12หมุนก็จริงนะครับแต่มันก็ว่าวเยอะเกินครึ่งนะครับ แต่ถ้ามาตั้งต่อก็เป็นน้ำเป็นเนื้อนะครับทุกคนนะอ่ะโอเค1,800นะครับถ้าซื้อก็2,250ก็น่าจะคุ้มอยู่นะเมื่อกี้1,800แล้วนะครับ โอเคไหลไปสวยงามครับผม เอาเต็มกาลาบิวเนี่ยครับนำมาซ้อนอีกรอบก็ดีนะ อันนี้ อ่ะโอเครู้เรื่องนะครับทุกคนนะก็จบกันมาที่ 5,754 นะทำไมมันเด้งออกอย่างนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะอ่ะโอเค500นะครับบวก 6,000 นะครับทุกคน ไปต่อก็ยังไงยังไงอยู่นะครับนะโอเคไม่ไปต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับก็อย่าลืมนะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรดูของค่าย PG นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเนาะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผมอาจุกรูหวานเจี๊ยบ